สวัสดีค่ะ ประกาศผลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคะแนน A-Level ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ คะแนน ได้ดั่งใจอย่างที่หวังกันไว้ไหมเอ่ย การสอบในปีนี้อะค่ะ เป็นการสอบที่เป็นระบบใหม่นะคะ ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปจากปีก่อนๆ แนวการสอบข้อสอบต่างๆที่ออกมาก็ค่อนข้างจะไม่เหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมา ดังนั้น มีบางส่วนนะคะที่ ทำได้ได้คะแนนเป็นที่น่าพอใจ แล้วก็มีอีกบางส่วนนะคะ ซึ่ง อาจจะเกิดความท้อแท้ไปบ้างในผลคะแนนที่เกิดขึ้นนะคะ ก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรค่ะนำคะแนนที่ออกมาเนี่ยค่ะ เมื่อเราคำนวณแล้วใช่ไหมคะ เมื่อน้องๆคำนวณกันแล้วก็น่าจะพอ รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยค่ะ ควรจะไปต่อในทิศทางไหนนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะสำหรับคนที่ได้คะแนนไม่เป็นอย่างที่ ตั้งไว้หรือหวังไว้นะคะ ตั้งสติแล้วเลือกนะคะ มหาลัยและคณะ ที่เราชอบนะคะ ในขอบเขตของคะแนนที่เรามีอยู่ แล้วก็เดินหน้าต่อค่ะ ทำความฝัน ของเราต่อไปนะคะน้องๆ ความฝันของคนเรานะคะ ไม่ได้หยุดอยู่ที่การสอบนะคะ เรายังต้องเดินหน้าต่ออีกหลายอย่างมากในชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ เดินหน้าต่อ ทำความฝันต่อให้สำเร็จนะคะ ด้วยใจที่มุ่งมั่น ตั้งใจและพยายาม และก็ไม่ท้อแท้กับอะไรง่ายๆนะคะ แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นในทุกๆการก้าวไปของน้องๆนะคะ ความสำเร็จและความสุขของคนเรานะคะ อยู่ได้ในทุกๆการเดินทางของชีวิตนะคะ ทำให้สำเร็จในแต่ละขั้นตอนในแต่ละก้าวที่เดินนะคะ แล้วก็จะถึงจุดหมายเป้าหมาย ที่น้องๆตั้งใจอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ